การที่จะอัปเกรดเป็น You_Picker ได้ คุณต้องซื้อสินค้าที่เรียกว่า Youpik Choice ว่าแต่ Youpik Choice คืออะไรล่ะ Youpik Choice คือสินค้าพรีเมียม คัดพิเศษสำหรับคุณจาก Youpik เมื่อคุณซื้อสินค้า Youpik Choice แล้ว คุณจะได้อัปเกรดเป็น You_Picker และจะมีรหัสคำเชิญเป็นของตัวเองทันที ในส่วนของวิธีการซื้อก็ง่ายดายมาก เพียงกดปุ่ม You_Picker ด้านล่าง เราก็จะเข้าสู่หน้า Youpik Choice เลือกสินค้าที่คุณอยากช็อปในหมวดหมู่ Youpik Choice เมื่อเจอของที่ถูกใจแล้ว ให้กดปุ่มซื้อเลย และทำการชำระเงินจนเสร็จสมบูรณ์ เมื่อสินค้าส่งตรงถึงบ้านคุณ เพียงเท่านี้ คุณก็ได้อัปเกรดเป็น You_Picker และมีรหัสคำเชิญเป็นของตัวเองทันที มา join community You_Picker กันนะ พร้อมรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ อีกมากมาย